มีรายงานว่ากกต.ได้มีการตรวจสอบความถูกต้องของการนับคะแนนเลือกตั้งสสครบทั้ง สี่ร้อย เขตแล้ว และเตรียมที่จะประกาศผลการนับคะแนนเลือกตั้งอย่างเป็นทางการ โดยพบว่าจากจำนวนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งกว่า ห้าสิบสอง ล้านคน มีผู้ออกมาใช้สิทธิ์กว่า สามสิบเก้า ล้านคน คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบห้าจุดเจ็ดหนึ่ง บัตรเสีย สามจุดแปดสองเปอร์เซ็นต์ โดยเมื่อรวมจำนวนสสทั้งแบบแบ่งเขตและบัญชีรายชื่อแล้ว พรรคก้าวไกลได้สสรวม หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด คน พรรคเพื่อไทย หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด คน พรรคภูมิใจไทย เจ็ดสิบเอ็ด คน พรรคพลังประชารัฐ สี่สิบ คน พรรครวมไทยสร้างชาติ สามสิบหก คน พรรคประชาธิปัตย์ ยี่สิบห้า คน พรรคชาติไทยพัฒนา สิบ คน พรรคประชาชาติ เก้า คน พรรคไทยสร้างไทย หก คน พรรคชาติพัฒนากล้า สอง คน พรรคเพื่อไทยรวมพลัง สอง คน พรรคเสรีรวมไทย พรรคประชาธิปไตยใหม่ พรรคใหม่ พรรคท้องที่ไทย พรรคเป็นธรรม พรรคพลังสังคมใหม่ พรรคครูไทยเพื่อประชาชน ได้สสพรรคละ หนึ่ง คน